ขบวนที่เห็นจอดอยู่ในชานชาลาที่สอง สถานีบางซื่อเป็นขบวนรถสินค้าที่ เก้าแปดหก ตอนนี้กำลังลงสินค้าอยู่ เดี๋ยวรอสักพักนึงค่ะ ก็จะเข้าสถานีกรุงเทพ สี่สี่หนึ่งศูนย์ อันสตอม ขบวนสินค้า ที่ เจ็ดสองหก โอ้โห นานๆจะถ่ายได้สักที เก้าแปดหก ค่ะ ขบวนสินค้า ลงของเสร็จแล้วก็จะเข้าไปที่สถานีกรุงเทพ สี่ห้าสามแปด GEA ค่ะ อุ้ยมีระฆังด้วย เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงระฆัง ไปแล้วค่ะ